บต้อนรับเข้าสู่ศุภโชคคุ้มชุมแสงชาแนลครับผมวันนี้มาพบกับ Ford นะครับผม Ford Everest ครับ สองจุดศูนย์ แอล Turbo นะครับ คันนี้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับผม จะเป็นรุ่นไทเทเนียมนะครับ เกียร์ออโต้สีขาว สวยงามเดิมๆครับ สภาพเดิมมากนะฮะ ดูรอบๆแล้วก็สวยงามครับผม เดี๋ยวพาดูด้านในเลยนะครับ ด้านในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ อุปกรณ์ภายในหรูหรามากครับผม นะเลขไมล์อยู่ที่ แสนต้นๆนะครับผม ครับเครื่องเสียง แอร์เย็นฉ่ำครับเครื่องเสียงเดิมๆนะครับติดรถนะครับผม นะฮะ ครับผม กล้องถอยหลังนะครับมีกล้องให้ดูขณะถอยหลังนะครับพร้อมเซ็นเซอร์ด้วยนะครับผมเซ็นเซอร์รอบทิศทางนะครับ นะฮะ คันนี้จะเป็น เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เบาะ แถวหลังนะครับ กว้างขวางมากเลยครับ ครับผม ฝาเปิดท้ายจะเป็นระบบไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับผมคันนี้ก็เจ็ดที่นั่งเหมือนกันครับ แต่เป็นที่นั่งที่พับลงไปนะครับไม่ได้ไม่ได้ ขึ้นเหมือนกับโตโยต้านะครับสามารถยกขึ้นมาได้นะครับหรือพับไว้วางสิ่งของได้กว้างขวางมากนะครับผม หากเราไม่วางสิ่งของเราก็ยกขึ้นมาสำหรับผู้โดยสารนั่งอีกได้ได้อีกสองที่นั่งเลยนะครับนะ นะครับ ครับ เครื่องมือนะครับผม แม่แรงแล้วก็ประแจนะครับสำหรับฉุกเฉินนะครับผม นะฮะอย่างอะไรจะอยู่ด้านล่างนะครับผม ส่วนปิดท้ายก็กดปิดอัตโนมัติได้เลยครับเป็นระบบไฟฟ้าครับ นะฮะเซ็นเซอร์กันชนหลังนะครับ เซ็นเซอร์รอบทิศทางนะครับผม น้ำมันจะเป็นดีเซลครับผมนะฮะดีเซลอย่างเดียวเลยนะครับ นะฮะ ล้อแม็กเดิมๆนะครับ ส่วนมากรถของเราเองจะไม่มีอุปกรณ์เสริมนะครับ นะฮะจะไม่มีจะไม่มีตกแต่งเพิ่มเติมนะครับจะสภาพเดิมๆนะครับคงสภาพไว้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเครื่องยนต์ครับ เราไม่นำรถแต่งมา จำหน่ายนะครับ ฝากระโปรงใหญ่มากนะครับเครื่องเครื่องนะครับผม นะห้องเครื่องใหญ่มาก นะ ไม่มีน้ำมันเยอะไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ สภาพพร้อมใช้งานดีมากครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับไม่มีรอยประแจขันนะครับผม หมุดต่างๆยังเดิมๆอยู่นะครับทุกอย่างเดิมมากนะครับสภาพดีมากเลยครับคันนี้นะ นะครับใครที่ชอบ Ford Ranger นะครับ Ford Everest นะครับผม นะ ตัวนี้ Ford Everest นะครับผม ครับผม นะ Ford ดุดันไม่เกรงใจใครครับผมสวยงามครับสีขาวสะอาดตาดีนะครับนะฮะอย่าลืมทักมาสอบถามได้นะครับหากใครสนใจนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตาม นะกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมที่จะแนะนำ รถรุ่นใหม่นะครับเพื่อที่จะ ได้ ถูกใจท่านที่อยากได้นะครับผมฝาก ติดตามคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ